ส่วนหนึ่งนะครับที่ ยังติดไว้กับตอเดิมนะไม่งั้นถ้าขาดหมดเนี่ย นะครับก็เหมือนกับว่าตัดขาดเลยก็จะตายนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับวันนี้เด่นดอกป่าก็จะมา ตอนไผ่นะครับหลังจากที่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไผ่เนี่ยได้เกิด กอใหม่ ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็เหมาะ สำหรับกิ่งพันธุ์ที่จะเหมาะสำหรับเป็นการขยายพันธุ์ต่อไป วันนี้ผมก็จะ มาตอนไผ่ปักกิ่งนะครับตอนไผ่ปักกิ่งแล้วก็ อันดับแรกที่จะต้องทำนี่ก็คือ อ่าต้องมี ตุ้มตอนนะครับตุ้มตอนตุ้มตอนของผมนี่ก็คือ ขุยมะพร้าวนะครับที่ เราได้แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับเราแช่ขุยมะพร้าวไว้นะครับแล้วเราก็ มาบีบนะฮะให้มัน ให้มันมีความชื้นอยู่ในนี้ถ้าเป็นผมก็ชื้นอยู่น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาออกมาจากถังที่เราแช่ไว้นะครับก็บีบประมาณนี้ นะครับเพื่อที่จะเป็นตุ้มตอนนะ นี่นะครับ อืม ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถุงพลาสติกขนาดสี่นิ้ว ครึ่งคูณเจ็ด เนี่ยนะครับสี่นิ้วครึ่งคูณเจ็ด นะครับแล้วก็หนังยาง หนังยางเนี่ย ถ้ามีก็ใช้นะครับถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้มัดก็ได้เชือกฟางนะครับ นี่คือเชือกฟางหนังยางแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ ใส่ขุยมะพร้าวนะครับลงไปในถุงเพื่อที่จะ เป็นตุ้มตอน วันนี้อากาศดีนะครับผมอยู่ที่ สวนดอกป่าผกาเปยนะครับ ก็ไม่ร้อนนะครับก็มานั่ง ทำตุ้มตอนเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำการมัดเลยครับประมาณนี้ เนี่ยพอดีได้ได้หนังยางมาเก็บหนังยางไว้ จากที่เราซื้อของมาครับถ้าไม่มีหนังยางก็ใช้ตัวนี้มัดได้เลย นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีคัตเตอร์ด้วยอันนึงนะแต่พอดี <coughs> ผมไม่ได้คัตเตอร์มาผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับในการกรีด นะครับตุ้มตอน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้พร้อมที่จะไปตอนกิ่งนะครับแล้วก็วันนี้เราจะตอนกิ่งไผ่ปักกิ่งด้วยกัน ครับ นะครับ <coughs> ช่วงที่เป็นหน้าฝนนะครับก็ จะไม่เหมาะกับการขุดเหง้านะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว มันจะไม่รอดนะครับเราควรที่จะไปขุดหน้าอะไรหน้าหน้าหนาหนาวเข้าแล้งอะไรประมาณนี้หรือหน้าแล้งเลย นะครับ ขุดเหง้าแล้วก็ไปชำไว้ก่อน <coughs> แต่ช่วงนี้ เหมาะกับการตอนนะครับเพราะว่ามีกิ่ง ที่ขึ้นมาใหม่ต้นที่ขึ้นมาใหม่เยอะแล้วก็กิ่งพันธุ์เนี่ยกำลังมีรากอากาศที่กำลัง พร้อมที่จะเจริญพันธุ์นะครับตัวนี้ผมก็จะ ทำอีกตุ้มนึง นะครับหลังจากที่เราได้ตุ้มตอนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิธีตอนไผ่แบบของผมนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยว เอาตุ้มตอนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่ กอไผ่ปักกิ่งเลยนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือไผ่ซางหม่นเอ้ยไม่ใช่นะครับไผ่ปักกิ่งนี่ก็คือไผ่ยักษ์ปักกิ่งที่เราจะทำการตอนไผ่ยักษ์ปักกิ่งกอนี้ผมปลูกได้สี่ปีนะครับสี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มสวนดอกป่า นะครับแต่ทีนี้เรามาเจอปัญหาแล้วว่า กิ่งพันธุ์ที่พร้อมที่จะเจริญพันธุ์มันอยู่สูงนะครับมันอยู่สูงเราถ้าเราใช้บันไดขึ้นทำงานมันจะอันตรายมาก นะครับนี้เราก็เลยจะตัดลงนะครับด้วยการใช้ โซ่เย็นโซ่ยนต์เล็กนะครับ ใช้โซ่ยนต์เล็กในการตัดนะครับเพราะว่าเราจะใช้ เลื่อยมือก็ได้นะครับแต่ เลื่อยมือของผมเนี่ยมันมันไม่ค่อยคมแล้วนะครับซึ่งมันตัดยากผมก็เลยจะใช้ตัวนี้เป็นหลักในการทำงานที่สวนก็คือไม่ว่าจะเป็นการแต่งกิ่งไม้การอะไรต่างๆผมก็จะใช้ โซ่ยนต์เล็กในการตัดนะครับเดี๋ยวเรามาตัดให้มันลงมาตัดเราจะได้ ทำการตอนกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ตัดลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับไม่ไม่ตัดให้ขาดหมดนะครับ ให้เขายังมีตรงนี้นะครับก็จะยังอยู่ นะครับเราตัดเราตัดไม่ให้ขาดทั้งหมดนะครับตัดให้เอ็น เอ็นไว้แล้วเราก็ใช้หลักการ ดึงโก่งลงมานะครับให้ให้ตัวนี้นะครับยังติดอยู่กับตัวนี้นะครับ นี่ก็เราก็จะเริ่ม ทำการตอนนะเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องมาดูนะครับนี่ก็คือ นี่ก็คือ อช่วง เจริญพันธุ์ที่เหมาะกับการขยายพันธุ์นะครับเขาจะมีรากอากาศออกแบบนี้นะครับเขาจะมีรากอากาศออกแบบนี้ อีกเทคนิคนึงนะครับอีกเทคนิคนึงเขาก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับตัดตัวนี้ออกเพื่อที่จะบังคับให้ กิ่งแขนงสองกิ่งนี้นะครับมีรากออกมานะครับเพื่อที่จะจะตอนได้มากขึ้น นะครับจะตอนได้มากขึ้นแต่ของผมเนี่ยผมก็จะ ใช้วิธีการตอนเอาตัวนี้เลย นะครับผมจะ ตอนตัวนี้เลยแล้วก็มาแต่งนะครับแต่ง แต่งออกนะครับ แต่งกิ่ง ตัดใบออกนะครับหลังจากที่เราตัดใบออก อันนี้ตัวนี้ผมตัดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับมันก็จะแทงหน่อออกมาใหม่นะครับ เราจะตัดที่ความยาวให้อยู่ จาก จากตรงที่เราจะใช้ตุ้มตอนนี้ประมาณแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซน นะครับ แล้วเราก็จะทำการนะครับ ทำการตัดตรงนี้นะครับทำการตัดตรงนี้ออกนะฮะเพื่อที่จะว่าเวลาเราใส่ตุ้มตอนไปแล้วเวลาเอาออกมันจะได้ง่ายนะครับเราอาจจะใช้เลื่อยทอนอีกนิดนึง นะครับก็สามารถที่จะเอาออกไปได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาแกะตัวนี้ นะทำความสะอาดบริเวณ ที่เราจะใส่ตุ้มตอนนะครับตัวนี้ก็คือพร้อมที่จะใส่ตุ้มตอนได้เลย นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ตุ้มตอนนะครับ นะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเมื่อกี้นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้กรีด นะครับกรีดผ่าออกนะครับเพื่อที่จะแหวก ผ่าออก แล้วก็จะ หุ้มไปที่ หุ้มไปที่ตรงรากอากาศเลยนะครับหุ้มไปที่ตรงรากอากาศ นะครับหุ้มไปแล้ว เราก็ทำการมัด มัดให้แน่น ขาดเลย เอาใหม่นะฮะ อัดหุ้มไปที่พยายามอย่าให้ถุงพลาสติกนะครับไปโดนราก อย่าให้ถุงพลาสติกไปโดนตรงราก ถ้าเกิดตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมัดมัดไว้ก่อนก็ได้ที่ขาดเมื่อกี้ หรือไม่ก็ตัดออกก็ได้นะครับ ถ้าเรา เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยถ้ามันมีแบบนี้แล้วมันก็จะดู มันดูสวยงาม มันดู <coughs> ครับใส่ลงไป ไม่ให้ถุงพลาสติกมันติดกับตรงรากอากาศนะครับ ดันเข้าไป นะแล้วเราก็พันเลย เมื่อกี้อ่า มันอันนั้นไปมันขาด มันบางไป นะครับ เราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราได้ ใช้ตุ้มตอนไปมัดให้แน่นนะครับให้แน่นไม่ให้ตุ้มตอนนี้ขยับ นะครับแล้วก็เราก็มาติดตามดูผลงาน นะครับเรื่อยๆนะครับพอเขาออกรากแล้วเราก็สามารถที่จะ ตัดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปชำ เอาไปชำต่อได้เลย นะครับก็ เป็นวิธีนะครับที่ผมใช้ในการตอนไผ่นะครับไผ่ก้อนนี้ก็จะเป็น ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับนี่ก็เป็น วิธีหนึ่งที่ผมใช้ในการตอนนะครับสำหรับ พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากที่จะ ตอนไผ่เองนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าเทคนิค มันก็มีเยอะแยะนะครับแต่ที่ผมทำก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเรื่องของการตอนไผ่ปักกิ่งนะครับมาฝาก พี่น้องกันนะครับแล้วเราก็จะเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ